สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกจ้าวมวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยช่อง สาม ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีไปจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะครับ สำหรับเสาร์นี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณวิชาญจันทรวิสูตรเป็นผู้ประกบคู่มวย ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งก็ยังเป็น มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ สิบเอ็ด รอบน็อกเอาท์ ระหว่างเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง เจอกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์เท่ากัน ครับคู่ที่สองก็เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้า ระหว่างพายพยัคฆ์สอสมหมายหรือว่าพายพยัคฆ์เอ็นนี่มวยไทยเดิมนั่นเอง เจอกับเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากัน คู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้วูคองพักยกสองสี่ เจอ กับขาวผ่องศักดิ์พินโยที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับก็เปิดโอกาสให้ขาวผ่องได้ล้างตา คู่ที่สี่ วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสง เจอกับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยทั้งสี่คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ส่วน เซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปรุ่นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานการเงินมั่นคง บริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ ไปกันครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่งครับ เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง เจอกับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ ครับในมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบเอ็ดรอบน็อกเอาท์ แดงเพชรอันดานี่ก็เป็นประเภทฝีมือสูงยาวเข่าดี แข็งแกร่งแข็งแรงเดินได้ตั้งรับเป็นเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี มีลูกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็มีแพ้คะแนน บางค้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ที่ทุปเตมีดอนเมือง แล้วก็มาแพ้คะแนน บางค้าน้อยอีกครั้งหนึ่งที่เวทีทุปเตมีดอนเมือง ล่าสุดชนะน็อกยกสาม แสงไกลหมอบอมเถินลำปางที่สยามอ้อมน้อยนี่เองนะครับ ส่วนน้ำเงินครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ ก็เป็นประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมมวยสมองมวย จัดจ้านนะครับก็ถนัดทรงตั้งรับจับทางเราโต้รอบวก ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็มีแพ้คะแนนอีคิวชัง ซอสละชีพที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็มาแพ้คะแนน ทันเทพตรามอินทาที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดชนะคะแนนเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองที่ เวทีสยามอ้อมน้อยครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น อย่างที่บอกครับทั้งคู่นี้เคยชกกันมาสามครั้ง เป็นทางฝ่ายแดงเพชรอันดานี่ชนะมาทั้งสามครั้งครับ เพราะว่ารูปร่างสูงยาวได้สูงได้ลอยแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยเข่าที่ตัวใหญ่กว่านะครับโอกาส ที่น้ำเงินเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ จะชนะล้างตาได้นี่ก็ น่าจะลำบากนะครับ ผมมองว่าต้นๆเหลี่ยม เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นี่ วงนอกทำได้ดีแต่ว่าปลายๆ เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งจะอาศัยรูปร่างที่ ได้สูงได้ลอยเดินบทเดินเบียดแสงเอาชนะได้ขาดลอยท้ายๆเช่นเคยครับ ผมให้แดงเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งเป็นมวยเด็ดตัวที่หนึ่งครับ ครับไปต่อกันคู่ที่สองเลยครับนี่ก็เป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ห้า มุมแดงพลายพยัคฆ์สสมหมายหรือว่าพลายพยัคฆ์อินดี้มวยไทยเอ็นดี้มวยไทยนะครับ เจอกับเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากัน แดงพลายพยัคฆ์นี่ก็เป็นประเภทไฟเตอร์เข่าอาชีพเดินเปิดเกมปั๊มรัดฟัดตีมีลูกฮึดตลอดปอนใหญ่ปลายแรง ประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับ ฟอร์มสดครับสามครั้งล่าสุดนี่ก็มีชนะคะแนนเพชรปวริศทีบีเอ็มยิมที่สยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์ที่ สยามอ้อมน้อยล่าสุด ชนะคะแนนเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมที่ สยามอ้อมน้อยครับ ส่วนน้ำเงินเพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับจับทางโรโตรอบวกเหลี่ยมมวยสมองมวยจัดจ้าน ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็มีชนะคะแนนนรินทร์เดชไหทองคำที่ทูปฏิมีดอนเมือง แพ้นอกยกสี่ เพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดก็ชนะคะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์ที่เวทีสยามอ้อมน้อย ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น คู่นี้ถือว่านอกกับใน ซ้ายเจอซ้าย แดงพลายพยัคฆ์สสมหมายเตะซ้ายต่อยซ้าย ฝีมือเหลี่ยมมวย ไม่เท่าไหร่นะครับแต่เดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตีเชิงไม่สนชนลูกเดียว ส่วนน้ำเงินเพชรจักรจันทร์ช่อห้าพยัคฆ์ประเภทเหลี่ยมมวยจัดจ้านตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้าย ต้นต้นน่าจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าปลายปลายผมมองว่า แดงพลายพยัคฆ์จะอาศัยรูปร่างที่ได้สูงได้ลอยนะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวเดินบทเดินเบียดปั้มรัดตี เร่งเครื่องแซงเอาชนะได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงพลายพยัคฆ์สสมหมายเป็นมวยน่าเล่นครับ ครับไปต่อกันคู่ที่ คู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้นะครับ วูคองพักยกสองสี่เจอกับ ขาวผ่องศักดิ์พินโย ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับวูคองก็เปิดโอกาสให้ขาวผ่องได้ แก้มือล้างตานะครับ วูคองฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางโรโต้รอบวกเกมมวยสมองมวยดีกว่า ฟอร์มสดครับสามครั้งหลังนี่ชนะน็อกยกสองมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ที่เวทีราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรสุวรรณบูมเด็กเซียนที่สยามอ้อมน้อยล่าสุดก็นี่แหละครับ ชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์พินโยที่สยามอ้อมน้อย น้ำเงินขาวผ่องศักดิ์พินโยประเภทไฟเตอร์เข่าอาชีพเดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตีมีลูกฮืดตลอดปอใหญ่ปลายแรง ประเภท เชิงไม่สนชนลูกเดียวนั่นแหละครับ สามครั้งล่าสุดนี้ก็มีแพ้คะแนนก้าวประตักซินบีมวยไทยที่ทูปเตมีดอนเมือง แล้วก็ชนะน็อกยกสี่ เพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยที่ราชดำเนิน ล่าสุดก็นี่ครับแพ้คะแนนบูคองพักยกสองสี่ที่สยามอ้อมน้อย ครับรูปเกมที่น่าจะเป็น อย่างที่บอกทั้งคู่เจอกันมาในนัดล่าสุดนี่ที่สยามอ้อมน้อยนี่แหละ หมดยกสี่นี่ทางขาวผ่องเป็นต่อหลายช่วงตัวนะครับ ยกห้า แดงวูคองเดินเตะขวายาวๆนะครับขาวผ่องเอาแต่ตั้งรับ ป้องกันตัว ไม่เดินนะครับ ก็ในที่สุดก็ทำให้แพ้ลงมาแบบน่าเสียดายนะครับ มาวันนี้วูคองเปิดโอกาสให้แก้มือครับ ฉะนั้นวันนี้ น้ำเงินขาวผ่องถ้าจะชนะต้องเดินเปิดเกมแต่ต้นๆนะครับ เดินให้สุดแล้วไปหยุดที่เสียงระฆังอ่ะนะครับ จึงจะมีโอกาสชนะ สำหรับผมมองว่ามวยเข่าที่ได้สูงได้ลอยทั้งใหญ่ทั้งยาวโอกาสชนะมีมากกว่าครับผมให้น้ำเงินขาวผ่องศักดิ์พินโย เป็นมวยเด็ดตัวที่สองครับจะล้างตาได้สำเร็จ ครับก็ไปต่อกันคู่ที่สี่เลยครับ แดง วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสงเจอกับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสง เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับต้นๆนี้ลุ้นน้ำลุ้นน็อกก่อน ฟอร์มสามครั้งล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสี่พลังเพชร บี ซี เค ยิมที่สยามอ้อมน้อย แล้วก็มาแพ้คะแนนยอดมงคล พี โอ เค พี วี ซี ที่เวทีจิตเมืองนนท์ล่าสุด ก็ยังแพ้ คะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตที่เวทีจิตเมืองนนท์ ส่วนน้ำเงินยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนี่ก็เป็นประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาศอกฟันอันตรายเดินได้ตั้งรับเป็น เป็นนักชกรุ่นน้องที่ฟอร์มสดขึ้นมาครับสามครั้งนี้ก็มีแพ้คะแนนแซงกี้โอปอแพลน ที่เวทีลุมพินี ชนะน็อกยกสองเล่าปีซีโอปอที่ทูปเตมีดอนเมือง ล่าสุดไปชนะคะแนนสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษที่เวทีราชดำเนิน ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้แดง วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสงรุ่นพี่กระดูกดีกว่าเก๋าเกม น้ำเงินยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรรุ่นน้องนะครับฟอร์มสดขึ้นมา เป็นมวยถนัดทรงตั้งรับจับทางโรโต้รอบวก สำหรับผมมองว่าต้นๆ วี ไอ พี นายกวิทย์ทุ่งสงน่าจะเป็นฝ่ายเดินขู่รุ่นน้องแน่นอนนะครับ ส่วนยอดสิงห์ดำเกียรติกำธร ก็คงจะต้องตั้งรับจับทางโรโต้โรบวกเตะขวาต่อยขวายาวๆ แล้วดักด้วยศอกนะครับ ผมให้น้ำเงินยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรจะอาศัยร่างกายที่ดีกว่าเบียดเอาชนะรุ่นพี่ได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรเป็นมวยหน้ารองครับ ครับ ก็จบทัศนวิจารณ์ ศึกเจ้ามวยไทยทั้งสี่คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ ศึกเจ้ามวยไทยประจำเสาร์นี้หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำสำหรับเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปรุ่นไปเชียร์ใน มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวทีนะครับ หมอมวยบ้านนอกขอแนะนำมวยพักยก พี เค สองสี่ ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก พี เค สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานการเงินมั่นคงบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี เค สองสี่ แอท พี เค สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับ ไปกันครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยประจำเสาร์นี้คู่ที่หนึ่ง ผมให้แดงเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งเป็นมวยเด็ดตัวที่หนึ่ง ทั้งใหญ่ทั้งยาว คู่ที่สองแดง พายพยัคฆ์สอสมหมาย เป็นมวยน่าเล่นครับสูงยาวเข่าดีตีผ่านปลายปลาย คู่ที่สามผมให้น้ำเงินขาวผ่องศักดิ์พินโยเป็นมวยเด็ดตัวที่สองครับ แค้นนี้ต้องชำระ คู่ที่สี่ ให้น้ำเงินครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรเป็นมวยหน้ารองครับ สดหมดเก๋าเอาอยู่ครับ ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ แต่ถ้าเห็นต่างก็ สวนได้เลยครับไม่ว่ากันนะ ขอให้เซียนทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ